เมียขอโอปป้าคืน กอล์ฟ เบญจพล มงลง สาวๆลั่นทำไมสวยกว่าหนูอีก องค์แม่มามงลงแล้ว ลุคใหม่กอล์ฟ เบญจพล เจ้าตัวโพสต์ละครที่รับเล่น ขอทิ้งลุคโอปป้า องค์แม่ลง พร้อมเผยว่าแม่มาอะแหละ มงลงแล้วนะ ขอทิ้งลุคโอปป้าสักแป๊บนะ ออนนีก็มา เจอกันเร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 สูตรรักแซบอีหลี เรียกว่าสวยจนคนแห่ชม บางคนก็บอกทำไมสวยกว่าหนูอีก กอล์ฟยังได้โพสต์คลิปในลุคองค์แม่ลงร้องเพลงผู้ชายในฝันในแอป TikTok ด้วย จัดไปหนึ่งเพลงนะคะ แควนๆ เมื่อชุดและหน้าพร้อมเราจะไม่ปล่อยผ่าน ผู้ชายในฝัน ก่อนที่จะโพสต์อีกภาพให้เมียเคืองในลุคแซบมีมงอีก พร้อมแคปชั่นว่าอาหรืออาหรือว่าลงรูปให้เมียเคือง เมียบอกว่าเอาโอปป้าฉันคืนมา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ